สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะฮะก็เข้าอีกแล้วนะครับสำหรับในหวยในวันศุกร์แล้วก็เข้าต่อเนื่องมา3ศุกร์ติดต่อกันเลยนะฮะก็สำหรับในสรุปเน้นๆนะครับฟันน้อยๆชุดนะให้ FC ตัวยงนะครับฟัน5ตัวเดียวนะครับเจาะ5775เนาะอ่ะบางท่านก็ผมฟัน5ตัวเดียวเนี่ยก็ซื้อเฉพาะที่มี5นะก็3ชุดเท่านั้นนะครับนี่เลยนะฮะใครอยากได้ก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะครับตัวภาษาอังกฤษนั่นแหละนะครับเข้าไปรับแนวทางบ้านเขียวนะฮะก็เข้ามาเป็น FC ตัวยงนะครับก็จะได้ชุดน้อยๆเน้นๆวันไหนไม่มีหวยลาวก็มีฮานอยให้ลุ้นกันนะฮะฮานอยฟันเม็ดเดียวมีสายด่วน5คู่นะก็เข้าไปรับกันนะฮะก็เดี๋ยววันศุกร์นะฮะก็รอติดตามนะครับในศุกร์ถัดไปแล้วกันนะครับเนาะนั่นแหละนะฮะนะศุกร์ก่อนเข้าบนล่างก่อนก็เข้าบนล่างแต่ในศุกร์ล่าสุดนี่เข้าแค่57เนาะมันออก77นะครับเนาะ ส่วนล่าสุดเป็นวันจันทร์มาดูนะฮะสำหรับในหวยที่ออกในที่ในวันจันทร์นะครับเนาะจันทร์ที่แล้วนี่นะครับออกไปก็จันทร์ที่แล้วก็เป็นเลขเบิ้ลเนาะนะครับจันทร์ที่1ออกไปในที่ใน440นะแล้วก็88ก็เข้าไปใน40นะครับ04นะในหวยในวันศุกร์ทั้ง2สูตรที่มาจับคู่นะครับครั้งก่อนก็เข้าเหมือนกันนะครั้งก่อนก็เข้า85นะครับรอบก่อนก็เข้าเหมือนกันนะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็หลุดนะมันก็สลับหลุดบ้างเข้าบ้างนะครับสลับปรับปนกันไปเลยนะฮะก็ มันออกไม่เหมือนกันเลยเนาะ ศุกร์จันทร์ออกก่อนออก11ถัดมาก็ไม่มี5เนาะ แต่มันมี4นะครับ ก็มีสลับอยู่เนาะ40มีเด่น8อยู่เนาะ อ่ะมาดูในล่าสุดนะครับสำหรับในวันนะครับ หวยวันจันทร์นะฮะวันจันทร์ที่8นะครับล่าสุดนะ8กันยา นะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะสูตรหวยนะครับมีเข้ามีหลุดสูตรนี้นะฮะใช้ได้เฉพาะในวันจันทร์นะครับเนาะเพราะว่าเป็นสูตรในหวยในวันจันทร์นะมาดูนะครับในสูตรแรกกันนะครับสูตรแรกก็จะเป็นนะครับในสูตร แรกก็จะเป็นในสูตรนะครับ จันรวยนะซื้อสูตรนะฮะ สูตรจันรวยสูตรนี้นะครับ3ตัวเด่น3ตัวมา1ตัวนะครับในงวดที่แล้วก็มา ในที่ใน4นะฮะ 20 40นะ40ก้อน88นะฮะก็มาในที่ใน4นะครับเนาะ หลังๆนี้มาล่างเนาะครั้งก่อน5ก็มาล่างนะครับแต่ก่อนหน้านี้นี่ก็หลุดไปนะครับนี่แหละหลุดมา2งวดมาเข้า2งวดนะครับในสูตรนี้ อ่ะก็มาดูในที่ในล่าสุดนะครับสำหรับในวันจันทร์ที่8นะครับ ก็สูตรนี้นะฮะก็จะไปเอาในวันจันทร์นะครับเนาะก่อนหน้านี้นะครั้งก่อนเป็นบวกกันอ่ะก็นำในหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยจับบวกกัน0บวกกับ4ได้4 4บวกกันกับ0ก็จะได้4นะฮะ ก็จะเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้มได้แล้วนะครับสำหรับในชุดแรก ชุดแรกเป็น3 4 5นะ ก็หวังว่าจะเข้าอีกแล้วกันเนาะสำหรับในสูตรนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรที่2ครั้งล่าสุดที่ให้มา3 4 5มา3 0 3มา3เนาะมา30มา37มีแต่3ทั้งนั้นเลยเนาะนะครับเนาะเนี่ยในงวด ที่ให้มา3 4 5เหมือนกันกับในล่าสุดนะครับมา3มาออก37เนาะ37แล้วก็3มาออก30เนาะไปบนนะ ก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ย ก็เท่าที่ดูสถิติแล้วน่าจะไปในที่บนนะครับ บน ต่อไปนะฮะก็จะเป็นในชุดที่2นะครับสำหรับในสูตรชุดที่2ในตัวนี้ก็เป็น3ตัวนะครับมา1ตัวเหมือนกันนะครับเนาะมาเหมือน3ตัวนะฮะก็ จันก่อน20 40แล้วก็88ก็มานะครับในที่ในนะครับในสูตรเนาะ ก็มาล่างนะหลังๆนี้นะครับเนาะ เนี่ย ก็มา2งวดเนาะ เหมือนในสูตรเมื่อกี้นะฮะสูตรนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับเนาะล่าสุดวันจันทร์ที่8นะครับก็จะเอาวันที่ออกเลยเนาะ วันจันทร์ที่8ก็จะเป็นในที่เอา8ตรงนี้มานะ8มาบวกกันกับในหลักแสนหลักหมื่นครั้งก่อน1บวก7บวก2ครั้งล่าสุด8บวก2บวก0 8บวก2นะครับได้10ก็ได้0ก็จะนำ0ตัวนี้ลดแต้มเพิ่มแต้ม เหมือนในงวดที่แล้วเลยนะฮะ เป็น901 901นะฮะสำหรับในชุดนี้ ชุดที่2ก็จับคู่เนาะก็จะเป็นในที่ใน39 30 31 49 40 แล้วก็ 41 แล้วก็จะเป็นในที่ใน 59 50 เนาะแล้วก็ 51 ในสูตรนี้นะฮะก็มา 2 จันทร์ติดๆแล้วนะฮะล่าสุดจะเข้าอีกไหมนะครับก็ถ้าไปอยู่ ย้อนหลัง อันนี้ก็มาหน่วย 901 ซึ่งถ้าไปดูในสถิติครั้งก่อนออกเลขเบิ้ลเนาะ ศุกร์ จันทร์ วันจันทร์จันทร์ก่อนออกเลขเบิ้ลจันทร์ถัดมาพอจะเป็นเลขไหนได้บ้าง ก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อนะฮะเนาะสูตรหวยเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปรับปนกันไปแล้วกัน นะครับ18 59 1 1 19เนาะ19901ได้อยู่นะครับ ถ้าวันจันทร์ก่อนหน้าเป็นเลขเบิ้ลจันทร์ถัดมามักจะมี901มา0เบิ้ลเบิ้ลมา0มา1มา9จันทร์ก่อนเบิ้ลจันทร์ถัดมามี901 77 43 77เบิ้ลมา1เบิ้ล66มา901เบิ้ล66มา9เบิ้ล11มา0นะครับ จันทร์ก่อนนะครับเป็นเลขเบิ้ล เลขเบิ้ล จันทร์ถัดมามักจะมีในที่ใน901ก็มีชนกันกับในสูตรนี้ นะครับถ้าตัวเจาะไม่เข้าก็เน้น901แล้วกันนะครับหรือเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็ข้อความสีฟ้านะฮะเข้าไปรับแนวทางกันได้คัดเน้นๆน้อยๆชุดนะครับเนาะเสียดายเลขทูปไม่มาหรือใครอยากจะตามในเลขทูปก็จะเป็นในที่ใน212นะครับ2 1 2 2 3 4ก็ขอให้โชคดีนะฮะกับในหวยในวันนะครับจันทร์แล้วกันนะวันศุกร์ก็เข้านะครับเนาะวันจันทร์ก็ขอให้เข้าแล้วกันนะครับเนาะเฮงเฮงปังๆแล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ